เฮ้ยน้องถ้าพี่อยากทำแบรนด์ใหม่อ่ะอยากได้วิดีโอสักหนึ่งเรื่อง key visual อีก 3 อัน 5 คอนเทนต์สีดำที่มันสว่างสว่างอ่ะตัดกับสีขาวที่มันทึบๆอ่ะ mood and tone เนี่ยอยากได้ vintage แต่ modern มาในธีม Metaverse อะโลโก้เนี่ยใส่ในโทรศัพท์ให้ด้วยได้ไหมพี่ให้ลงแอปพลิเคชันที่พี่เพิ่งลงเสร็จไปกี้นี้ด้วยล่ะ
ทำไม่ได้ครับ
Your อุปกรณ์เฉพาะองค์กรคุณที่สามารถออกแบบเองได้ ซึ่งสามารถเปลี่ยนธีมของอุปกรณ์ให้เป็นรูปแบบเฉพาะของธุรกิจ และยังสามารถติดตั้งแอป หรือเพิ่มข้อมูลที่ต้องการล่วงหน้าลงในอุปกรณ์ได้ Samsung Yours More than you think ทำได้มากกว่าที่คิด
มาเร็ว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 วุ้นเส้นก็มีนะ คั่วกลิ้งก็มีจะหมดแล้วมาอะไรจ้าอะไรอะไรกัน
ผมเอากะเพราหมูสับหมูกรอบไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบนะครับ ใส่ผักด้วยนะครับ
หนูเอานมชมพูไม่หวานละกันค่ะ หนูเอาเป็นอเมริกาโน่เย็นใส่น้ำแข็ง1/4ของแก้ว เพิ่มวานิลาไซรัป1ปั๊ม เพิ่มวิปปิ้งครีมแล้วก็ปั่นด้วยนะคะ
แล้วถ้าฉันจะเอาหมูเห็ดเป็ดไก่ไวๆใส่พริกขั่วทำได้ไหมคะ
โอ้ยทำไม่ได้หรอกทำไม่ได้ แต่แล้วเราทำได้ครับ
ฟิต เป็นอุปกรณ์เฉพาะทางที่สามารถตั้งค่าเครื่องให้เหมาะสมกับความต้องการในการใช้งาน ทันทีที่เสียบสายชาร์จ เครื่องก็จะเปิดได้โดยอัตโนมัติ และสามารถกำหนดให้เปิดแอปที่ต้องการได้ Samsung Your More than you think ทำได้มากกว่าที่คิด
หนูหนู พี่ว่าพี่อยากเปลี่ยนพวกธีมอุปกรณ์ในออฟฟิศอะเป็นสีเขียวเลยอะเพราะวันเนี้ยสีเขียวเหนียวซับเลยอะ
มือถือออฟฟิศเรามีเป็นตั้งสิบสิบเครื่อง แล้วบริษัทเราก็ไม่มีใครเก่งเรื่อง it ด้วย ทำไม่ได้หรอกค่ะ
Easy ประหยัดเวลาตั้งค่าง่ายใช้เวลาน้อย ลดภาระการทำงานของ IT สามารถตั้งค่าได้หลายเครื่องพร้อมกัน พร้อมใช้งานตามต้องการตั้งแต่เปิดกล่องทำให้ง่ายสำหรับคุณ และที่สำคัญนะครับ คิดถึงสินค้า IT อย่าลืมมองหาสัญลักษณ์ Trusted by Synnex